ปลดล็อคเฟส สี่ ข้อกำหนดใหม่ฉบับ สิบ ยกเลิกเคอร์ฟิว ผ่อนคลายเปิดสถานที่ ตามที่นายกรัฐมนตรีได้ออกข้อกำหนดฉบับใหม่ ฉบับที่ สิบ ลงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสาม เพื่อเป็นการปลดล็อกเฟส สี่ ผ่อนคลายมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยให้ผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการต่างๆ อย่างไรก็ตาม ยังคงต้องเคร่งครัดในการสวมใส่หน้ากาก การเว้นระยะห่างทางสังคม และการยอมรับระบบติดตามตัวผ่านแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสาระสำคัญของข้อกำหนดฉบับใหม่ มีดังนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถาน ยกเลิกเคอร์ฟิว โดยมีผลตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม กล่าวคือนับแต่วันเวลาดังกล่าว พวกเราจะไม่ถูกจำกัดอิสระเสรีภาพในการเดินทางออกนอกบ้านช่วงเวลากลางคืนอีกต่อไป ข้อ สอง การผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา ให้โรงเรียนนานาชาติ สถาบันการศึกษาหลักสูตรนานาชาติ โรงเรียนนอกระบบประเภทกวดวิชา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งโรงเรียนไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สามารถใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการเรียนการสอนหรือการฝึกอบรมได้ ส่วนการเปิดเรียนและรูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียน สถาบันการศึกษา หรือมหาวิทยาลัยอื่นๆ ให้เป็นไปตามที่กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีกำหนด ข้อ สาม การผ่อนคลายให้ดำเนินการหรือทำกิจการบางอย่างได้ หนึ่ง กิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต สามารถเปิดดำเนินการหรือทำกิจการบางอย่างเพิ่มเติมได้ทั่วราชอาณาจักรดังนี้ กไก่ การจัดการประชุม การอบรม การสัมมนา การจัดนิทรรศการ การจัดแสดงสินค้า การจัดเลี้ยง งานพิธี การแสดง นาฏศิลป์ ดนตรี คอนเสิร์ต หรือการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในโรงแรม โรงมหรสพ ห้องประชุม ศูนย์ประชุม ศูนย์แสดงสินค้า โรงภาพยนตร์ หรือในสถานที่อื่นๆ ให้สามารถดำเนินการได้ ขอไข่ การบริโภคสุรา หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ในภัตตาคาร สวนอาหาร โรงแรม ร้านอาหาร ให้สามารถทำได้ภายในกำหนดเวลาปกติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยงดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ทั้งนี้ในส่วนของสถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ผับ บาร์ คาราโอเกะ ยังไม่อนุญาตให้เปิดดำเนินการ คอควาย สถานรับเลี้ยงเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ศูนย์เด็กพิเศษ สถานดูแลผู้สูงอายุ สถานที่บริการดูแล สถานที่พำนักอาศัย หรือสถานสงเคราะห์อื่นที่จัดสวัสดิการให้แก่เด็กหรือผู้สูงอายุ สามารถเปิดดำเนินการให้บริการแบบรายวันได้ งองู ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา อุทยานวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม ให้เปิดบริการได้ จอจาน การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์และวีดิทัศน์ ให้ดำเนินการได้ โดยมีจำนวนผู้แสดง ผู้ร่วมรายการ และคณะทำงานถ่ายทำ รวมกันไม่เกินคราวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และมีผู้ชมไม่เกิน ห้าสิบ คน สอง กิจกรรมด้านการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ และสันทนาการ กไก่ การอบตัว อบสมุนไพร การอบไอน้ำ แบบรวม หรือการนวดบริเวณใบหน้า ในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ สปา หรือสถานประกอบการนวดแผนไทย ให้ดำเนินการได้ ยกเว้นในส่วนของสถานประกอบกิจการอาบอบนวด ยังไม่อนุญาตให้เปิดดำเนินการ ขอไข่ การออกกำลังกายแบบกลุ่ม ในสวนสาธารณะ ลานกิจกรรม พื้นที่กิจกรรมสาธารณะ หรือลานกีฬากลางแจ้ง ให้ดำเนินการได้ คอควาย สวนน้ำ สนามเด็กเล่น สวนสนุก ให้ดำเนินการได้ ยกเว้นการใช้เครื่องเล่นในลักษณะที่เป็นการติดตั้งชั่วคราว หรือเครื่องเล่นที่มีพื้นผิวสัมผัสมาก ซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อการติดโรคในเด็ก เช่น บ้านบอล บ้านลม งองู สนามกีฬา หรือสถานที่เพื่อการออกกำลังกาย การเล่นกีฬา หรือเพื่อการเรียนการสอนในทุกประเภทกีฬา ให้เปิดดำเนินการได้ ยกเว้น สนามชนโค สนามชนไก่ สนามกัดปลา หรือสนามการแข่งขันอื่นในลักษณะทำนองเดียวกัน ยังไม่อนุญาตให้เปิดดำเนินการ ทั้งนี้สถานที่ที่ได้รับการผ่อนคลายข้างต้น สามารถจัดให้มีการแข่งขัน และถ่ายทอดโทรทัศน์การแข่งขันกีฬา หรือการถ่ายทอดผ่านสื่ออื่นๆได้ แต่ต้องไม่มีผู้ชมอยู่ในสนามแข่งขัน จอจาน ตู้เกม เครื่องเล่นหยอดเหรียญที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย และตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ ให้เปิดดำเนินการได้ ข้อ สี่ การขนส่งสาธารณะข้ามเขตพื้นที่จังหวัด สำหรับการขนส่งสาธารณะทุกประเภท ได้แก่รถโดยสารประจำทาง รถปรับอากาศ รถตู้ รถไฟ เรือ เครื่องบิน ผู้ประกอบการต้องจัดระบบและระเบียบต่างๆ รวมทั้งให้มีการจอดพักรถ การเว้นที่นั่ง และการจำกัดจำนวนผู้โดยสารในแต่ละเที่ยว ให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด ข้อ ห้า การดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคและการจัดระเบียบ ให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ เจ้าของหรือผู้จัดการสถานที่ในข้อ สอง หรือข้อ สาม มีหน้าที่รับผิดชอบในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค รวมทั้งดำเนินการจัดระเบียบและระบบต่างๆ ตามคำแนะนำ เงื่อนไขและเงื่อนเวลาที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือตามที่ทางราชการกำหนด ทั้งนี้ข้อกำหนดฉบับที่ สิบ นี้ ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสาม เป็นต้นไป เว้นแต่การยกเลิกเคอร์ฟิวให้มีผลวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปดังที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งหากมีข้อมูลผ่อนคลายเฟสใหม่เพิ่มเติม จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก Ad-lib law ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ad-lib law ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆนะ สำหรับวันนี้ Ad-lib law ไปก่อน สวัสดีค่ะ